ต้นเนี่ยเขาว่าศักดิ์สิทธิ์เพื่อนขออะไรก็ได้อย่างนั้นวันก่อนไม่มีคนขอหวย
เจ้าที่ปะเนี่ย
เออ ขอหน่อยไม่ได้หรือ
ไม่ได้ของเจ้าที่
อู้ขี้หวงว่ะ
ไปไปออกไปไป เฮ้ยแกเป็นใคร
แต่งตัวขนาดเนี้ยคิดว่าข้าเป็นมนุษย์ต่างดาวหรือไงข้าคือเทวดานะสิ
งั้นข้าขอพรได้สิ
ไม่มีปัญหาเลย
ข้าขอรถสักคันหนึ่งจะได้ไหม
ขอมาข้าก็จัดให้
โอ้ท่านรถเฟี้ยวมากเลยท่าน โอ้ย ขอบคุณมากครับท่าน
เจ้าตื่นเต้นอะไรมากเนี่ยก็แค่เสกรถเอง
ขอลองดูนะ
จัดไป
อุ้ยเฟี้ยวอ่ะ
ท่านทำไมรถมันดูเก่าจังอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวนี้เทศบาลเราอ่ะเขามีที่ตรวจสภาพรถฟรีแล้วนะเว้ย
ไปท่านรถ
ไป
พี่ครับตรวจสภาพรถให้หน่อยครับ
ได้เลยครับน้อง เสร็จแล้วครับน้องเยี่ยมไปเลย
ครับสำหรับโครงการเก่าแต่เก่านะครับเราดำเนินการร่วมกับห้างสรรพสินค้าชั้นนำต่างๆไม่ว่าจะเป็นเซ็นทรัลโรบินสันบางกอกแลนด์นะครับคือเราจะนำรถเก่าที่มีอายุเกินกว่าสิบปีนะครับเข้ามาตรวจสภาพในรถเอกชนของเทศบาลนครปากเกร็ดนะครับถ้ารถคันไหนที่มีการตรวจสภาพและตรวจสภาพผ่านเนี่ยรถคันนั้นก็จะได้สติกเกอร์จากเทศบาลและตลอเพื่อที่จะเอารถ คันดังกล่าวเนี่ยไปจอดรถตาม วี ไอ พี Parking ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำได้เลยนะครับเทศบาลก็จะขอเชิญชวนให้กับประชาชนทุกคนนะครับนำรถเข้ามาร่วมตรวจสภาพกับโครงการมาช่วยกันลด พี เอ็ม สองจุดห้า ร่วมกับเทศบาลนครปากเกร็ดครับ